สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชมาย ปัญญาละ วันนี้มานำเสนอเรื่องแร่ธาตุโพแทสเซียมค่ะ ความหมาย เป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อร่างกายของสัตว์ทุกชนิด โดยจัดอยู่ในกลุ่มแร่ธาตุหลัก ซึ่งร่างกายต้องการในปริมาณค่อนข้างมาก ทำหน้าที่ 1. ควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย ทำงานร่วมกับโซเดียมและคลอไรด์เพื่อรักษาสมดุลของของเหลวภายในและภายนอกเซลล์ 2. ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท มีบทบาทในการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อ รวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจ 3. รักษาสมดุลกรดและด่าง ป้องกันเลือดเป็นกรดหรือด่างมากเกินไป 4. ช่วยในกระบวนการเผาผลาญพลังงาน เกี่ยวข้องกับเอนไซม์หลายชนิดที่ใช้ในการกระบวนการสร้างโปรตีนและพลังงาน อาการเมื่อสัตว์ขาดโพแทสเซียม 1. เบื่ออาหาร 2. กล้ามเนื้ออ่อนแรง 3. การเจริญเติบโตช้า 4. ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ 5. โคนมทำให้ผลผลิตนมลดลง แหล่งโพแทสเซียม 1. กากน้ำตาล 2. รำข้าว 3. หญ้า 4. ข้าวโพด 5. นม ขอจบการนำเสนอเรื่องแร่ธาตุโพแทสเซียม ขอบคุณที่รับชมค่ะ